Paciência.
สวัสดีจ้าเพื่อนๆ สวัสดีจ้า วันนี้ก็มาปลูกต้นหอมกันเนาะ เดี๋ยวตุ๊กจะปลูกตรงนี้เด้อจ้า อ่า มา ต้นหอม ตุ๊กจะไม่ใส่รองเท้าบูทจะไม่ใส่อะไรเลยเด้ อ
Epá, olha o cão.
อ้อ
Oh,
Amanhã não vai. วิธี <clears throat> วิธีการปลูกต้นหอมที่ประเทศโปรตุเกสก็จะเอาต้นหอมนอนลงเด้อจ้า ต้นหอมนี่ก็จะต้องนอนลงนะเพื่อนๆ ถ้าไม่นอนไม่สวย หัวจะไม่ใหญ่เด้อจ้า ก็วิธีการปลูกก็คือต้องเอาต้นหอมนอนลงจ้า Oh, Tânia, podia esperar por mim, não é? Isto está tudo mal feito. Está a mostrar a cabeça.
pois, pois está, mas já a água já está. Isto não se quer muito fundo. Não sucede como ano passado.
นี่เด้อจ้าต้นหอม
A cabeça tem que ir para cima.
เชฟก็จะนั่งไขว่ห้างแล้วก็ พี่น้องตุ๊กใส่กางเกงเด้อไม่ใช่ว่าใส่แต่อันนี้เด้อมันร้อนเพิ่งไปซื้อของมามันร้อนก็ต้องใส่ขาสั้น
Filha da puta da menina.
Se sai daí, pode ser.
Aí só leva outro rei, os outros põem para além, ficam para mais tarde.
Agarra o outro sacho.
Não.
Esse abana.
นี่คือวิธีการปลูกหอมนะเพื่อนๆ
Agarra outro sacho pequeno que é melhor, tu. Não enterres a cabeça muito. Já queimaste a cadeira.
ฮะ
Já queimaste a cadeira.
Eu?
Claro. Estou eu agora a ver. Ainda há bocado estava boa. Então não rega.
สบาย สามีเด้อเพื่อนๆ สามีก็นั่งกำกับการเด้อจ้า สามี ไม่ใช่สามีดอกคนสวนจ้ะ มานั่งกำกับการว่า อืม เราจะทำได้ดีไหมวะสั้น ก็ปลูกให้เป็นแนวนอนอย่างนี้เลย มีหินมีอะไรก็เอาออกเลยเด้อ
Não tragas muito.
นี่เห็นไหมเพื่อนๆ ก็จะเป็นประมาณนี้ ต้องให้เขาเป็นแนวนอนเนาะ แนวนอนจะสวย อ่ะ เดี๋ยวตุ๊กไปเอามาอีก เพื่อนๆรอตุ๊กก่อนเด้อ นี่คือพริกหยวก ก็ได้ปลูกไปแล้วเนาะ โอเค เดี๋ยวตุ๊กไปถอนต้นหอมมาอีก สักสองสามต้น
Traz só os que faltam aí. É?
ก็รดน้ำเด้อเพื่อนๆ ตุ๊กก็ไปได้ไปเอาต้นหอมมาเลยอีกนิดหนึ่งเนาะ มันยังเหลืออีกนิดหนึ่งที่จะตลอดแถว นี่เด้อจ้าต้นหอม มันเหมือนจะเหี่ยวแต่มันยังดีอยู่จ้า หัวยังใช้ได้อยู่ เห็นตุ๊กไหมเพื่อนๆ นี่เด้อจ้าเราก็จะเลือกเอาแบบหัวดีๆ เพื่อนๆเห็นตุ๊กไหม ต้นหอมเด้อจ้า ใครอยากหอมก็ปลูกต้นหอม อ่าอันนี้ก็เหลือได้ที่นี่ มันจะเหลือไม่ได้นะเพื่อนๆ
Já não dá para pôr outro resto, não?
ได้ โอเคจ้ะเพื่อนๆ เนาะก็เสร็จสับเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ เห็นไหม เดี๋ยวตุ๊กจะทำอีกแถวหนึ่ง โอเคจ้า บ๊ายบาย ขอบคุณนะคะที่ ชมคลิป ถ้าชอบกดไลค์ subscribe นะคะ